น้ำซุปราดให้เราร้อนๆแบบนี้เลยจ้า น้ำซุปเข้มข้นมากหอมมากเลยนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้ เมนูนี้นะคะ สาวน้อยตกน้ำค่ะ นี่ค่ะ เนื้อดีมาก สาวน้อยวาซาบิ เป็นสาวน้อยตกน้ำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในนี้จะมีวาซาบิแล้วก็ไข่ด้วยค่ะ อืม อืม เนื้อนุ่มมาก ตัวนี้เป็นสาวน้อยตกน้ำสูตรปกติของทางร้านนะคะ ที่ไม่มีวาซาบิค่ะ อืมค่ะวันนี้นะคะ หนูอ้อมพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ที่ร้านเศษนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อโคขุนแท้ค่ะ ทุกคนพิกัดนะคะ จะอยู่ตรงถนนสามแยกโพนยางคำนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเมนูที่เราสั่งไว้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างมากันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ จะมีเซตเนื้อจุ่มนะคะ มาเป็นเซตแบบนี้เลยเซตนี้นะคะ ราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาทค่ะ นี่นะคะจะได้รับเป็นเซตจิ้มจุ่มหม้อดินนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะเส้นนะคะสามแบบให้เราเลือกเลย แล้วก็มีผักด้วยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เมนูที่มาร้านนี้แล้วเราต้องสั่งนะคะ คือเมนูสาวน้อยตกน้ำค่ะ นี่ค่ะ เมนูนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นสาวน้อยวาซาบิ เป็นสาวน้อยตกน้ำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในนี้จะมีวาซาบิแล้วก็ไข่ด้วยค่ะ ราคา เก้าสิบ บาทค่ะ ยำส้มตีนจานนี้จานใหญ่ๆเยอะๆแบบนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ น้องเขาก็จะเอาน้ำซุปค่ะมาราดให้เราร้อนๆแบบนี้เลยจ้าโหทุกคนน่าอร่อยมากค่ะ
คนเลยนะคะ
ค่ะ ว้าว น้ำซุปเข้มข้นมากหอมมากเลยนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้ นี่เมนูสาวน้อยตกน้ำของเราค่ะ เนื้อดีมาก นี่นะคะ ไข่ก็คนเข้ากันเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะทุกคน อืม อืม สาวน้อยตกน้ำวาซาบิ หอมวาซาบิ น้ำซุปก็หอมมากค่ะ เนื้อนุ่มมาก คนดูสิ อันนี้จิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เป็นแจ่วขม อืม อร่อยมาก ตัวนี้เป็นสาวน้อยตกน้ำสูตรปกติของทางร้านนะคะ ที่ไม่มีวาซาบิค่ะ ว้าว เนื้อนุ่มมากนะคะ ทุกคนหอมมากด้วยค่ะ อืม อร่อยมาก เมนูต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะกินเมนูเกาเหลาหม้อดินค่ะ นี่เนื้อนะคะ น้ำกำลังเดือดเลยค่ะทุกคน จุ่มจุ่มจุ่มแบบนี้เลยนะคะ เอาแค่พอสุกค่ะ นี่หนูอ้อมชอบกินแบบนี้นะคะ แค่ลงแค่นี้เลยค่ะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะคะ อือหือ เนื้อนุ่มมากค่ะ น้ำซุปหอมดีมาก รสชาติกลมกล่อม ต่อไปจะเป็นเนื้อตัวนี้นะคะ อืม จุ่มแบบเดิมเลยค่ะ จุ่ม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  ดูสิคะ แค่นี้พอ ว้าว ร้อนๆเลยนะคะ นี่ น่าจะสุกแล้วไหมคะ ลองดู ขอราดน้ำจิ้มนิดนึงนะคะ อืม อร่อยมาก อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมานะคะ ยำส้มตีนค่ะ เป็นส้มตีนที่เป็น signature ของโพนยางคำเลยนะคะ ที่ใครมาแล้วก็ต้องมากินค่ะ อืม ส้มตีนเนื้อหนุบหนุบหนับหนับ ไม่เปรี้ยวมากนะคะ ยำรสชาติโอเค น้ำยำแบบเปรี้ยวหวาน ไม่เหนียวนะคะ ส้มตีน อืม ที่ร้านนะคะไม่ได้มีแค่เมนูที่หนูอ้อมสั่งมาวันนี้นะคะ ที่ร้านยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเกาเหลานะคะยำส้มตีนยำเนื้อขาลายยำหมูยอและก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะทุกคนหนูอ้อมอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมกันนะคะ เปิดทุกวันค่ะวันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์วันเดียวนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงจนถึง ห้าโมงเย็นเลยค่ะพิกัดนะคะจะอยู่บริเวณสามแยกโพนยางคำนะคะ นี่ค่ะแถวนี้เลยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาชิมกันได้นะคะ ทุกคนคะยังไงหนูอ้อมฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจที่กินที่เที่ยว FoodTravel ของหนูอ้อมด้วยนะคะ วันนี้หนูอ้อมขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย